ยี่สิบปี Reunite อนุบาล Changphueak
สวัสดีค่ะ แม่ดาวนะคะ แม่น้องตั้งใจลากแก้วรุ่นที่สิบเก้าค่ะ คุณแม่ก็ยังคิดถึงบรรยากาศของโรงเรียน Changphueak น้องตั้งใจก็ยังมีคิดถึง เพราะว่าน้องก็ยังมาบอกว่าอยากกลับมาหาเพื่อนหาคุณครูอยากมาเล่นทำพาน้องๆทำกิจกรรม จริงๆคุณแม่ก็แอบคิดถึงแบบเวลาที่เหมือนเรามีกิจกรรมที่มาทำที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบมาพูดคุยกับคุณครูกับเด็กๆท่านอื่น หรือแลกเปลี่ยนกับความคิดเห็นกับผู้ปกครองท่านอื่นแล้วก็คิดถึงการมารับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบอะไรที่มันแบบน่ารักเหมือนโรงเรียนเราเหมือนอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าในส่วนของตัวคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เองเนี่ยก็คือเราอะอยู่ Changphueak มาสามปีตั้งแต่อหนึ่งอสองปสามเหมือนเราได้เติบโตไปพร้อมกับลูกอย่างเงี้ยค่ะ ได้ประสบการณ์ที่เราไม่ได้หาได้แค่จากที่บ้านเรา แต่เราก็เหมือนแบบได้เรียนรู้อะไรต่างๆจากที่โรงเรียนเราก็เหมือนได้เรียนรู้ได้เติบโตไปกับกับลูกประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่ตั้งใจมาอยู่โรงเรียน Changphueak ค่ะ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การเหมือนแบบว่าอาบน้ำแต่งตัว อาจจะเพราะว่าโรงเรียนเหมือน อยู่กับน้องมาเหมือนเป็นครอบครัวไหมคะ น้องจะมีความเข้าเข้าอกเข้าใจกับผู้อื่น น้องไปอยู่ในสังคมที่มันใหญ่ขึ้นเนี้ยก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เพราะว่าเราได้เรียนรู้กับกับการที่อยู่ในโรงเรียน Changphueak เนี่ยแบบมาแบบตลอดประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบปี Reunite อนุบาล Changphueak